อภิมหาปังกระเทียมกรอบนอกนุ่มในไส้ทะลักร้านนี้เลยจ้า OopS EGG สาขาสามย่าน ปังกระเทียมปกติว่าดีแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือขั้นกว่ายิ่งกว่า ที่นี่เขามีให้เลือกตั้ง 4 ไส้เลย มาขอเริ่มที่ครีมชีสมอสซาเรลล่าชีสก่อนเลย อันเนี้ยเขาจะอบใหม่ๆ ชีสแทรกทุกอณูยืดแบบสะใจโคตร ขนมปังเขาจะกรอบนอกนุ่มในรสหวานปลายๆนะ คิดดูครีมชีสนัวๆชีสหอมๆ โอ้ยกินรวมกันแล้วดีมาก ต่อด้วยปังกระเทียมครีมชีสเบคอน อันเนี้ยนัวละมุนเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือหอมเบคอนอร่อยจัด ปังกระเทียมครีมชีสแฮมตัวเนี้ยจะมีความเค็มของแฮมเพิ่มเข้ามา ก็เลิศไปอีกแบบครีมชีสเดี่ยวๆเขาก็มีนะ ดูไส้ดีสายครีมชีสนี่กรี๊ดกร๊าดแน่นอน ใครไม่ชอบไส้ปังกระเทียมเฉยๆเขาก็มีนะ แต่ดูนี่จ้าเนยกระเทียมแบบเน้นๆ เอาดีๆว่าเราถูกใจทุกไส้เลยอร่อยมาก ต้องลองเองแล้วจะรู้ร้านอยู่ริมถนนพระราม4อยู่ระหว่างซอยจุฬา11 กับ 15 นะ ไปตำด่วน